ค่ะ
ชื่อน้องฟิล์มจิรายุ อึ้งวานิชครับรับบทเป็นพระพายในเรื่องเพียงนาวาและเพิ่มมือแมนครับผมความยากที่สุดคือเป็นเงือกเพราะว่ามันต้องลงน้ำตลอดเวลาตัวเปื่อยหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ดำจริงแล้ว
อ่ะ ดำน้ำ
ผิวเนี่ยดำเลย
อุ้ยตายแล้ว แล้วเขาก็ไปเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อน้องฟิล์มจิรายุ อึ้งวานิชครับรับบทเป็นพระพายในเรื่องเพียงนาวาและเพิ่มมือแมนครับผม
ก็คือน้องฟิล์มเล่นเป็นนายเงือกชื่ออะไรในเรื่อง
ใช่ พระพาย
พระพาย
ใช่แต่ไม่ได้อยู่วัดนะคนละพระกัน
อ๋อ โอเคคนละพระอยากรู้ถึงความยากของการเล่นซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าในสำหรับเราอ่ะมันมีตรงไหนที่มันแบบท้าทายหรือความยากบ้างไหม
อุ้ย ความยากที่สุดคือเป็นเงือกเพราะว่ามันต้องลงน้ำตลอดเวลาตัวเปื่อยหมดแล้วเนี่ยคือมันยากยากทั้งดราม่า moment ที่แอบชอบแต่สำเร็จหรือเปล่า
อ่าฮะ เธอแอบชอบใคร
ฉันก็แอบชอบเธอแหละ
ไม่พูด แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าในซีรีส์เองเราก็คือเหมือนต้องดำผุดดำว่ายจริงใช่ไหมเพราะว่าแอบเห็นว่ามีไปแบบว่าเรียนดำนมดำน้ำเพิ่มใช่ไหม
ใช่ดำด้วย ดำน้ำใช่ใช่ใช่ตอนนี้ดำจริงแล้ว
ดำน้ำ
ผิวเนี่ยดำเลย
อุ้ยตายแล้ว งั้นเดี๋ยวอยากให้น้องฟิล์มฝากวาร์ปแล้วก็ฝากผลงานให้กับทุกคนนิดนึงค่ะ
ครับ ครับฝากทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะครับฟิล์มจิรายุครับ FILMJIRAYU นะครับแล้วก็ฝาก Go to Infinity ด้วยนะครับ GO แล้วก็เลข2ครับ Infinity นะครับฝากด้วยนะฝากด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกัน
โอเคค่ะขอบคุณน้องฟิล์มด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วเขาก็ไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อกับน้องๆคนอื่นเดี๋ยวเราไปดึงมาสัมภาษณ์ให้นะจ๊ะ